สวัสดีค่ะคุณเอื้อยปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาติดตามนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ KO ให้คุณแม่รับประทานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน KO เนี่ยคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ2ปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณ130ถึง140ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ90ถึง100
คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มทานตัว KO จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ 2-3 เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะ มือแขนขาอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
ก็คือกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรับประทาน KO ไป 3 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะก็คือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะ คุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้ จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก 100% เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบ ประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ KO นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่า มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ KO เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี 3 ส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เลือดประกอบด้วย น้ำเลือดหรือพลาสมา และเม็ดเลือด ซึ่งประกอบด้วย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีนและเหล็ก มีชื่อเรียกว่าเฮโมโกลบิน ก๊าซออกซิเจนจะรวมตัวกับเฮโมโกลบิน แล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกาย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-arginine สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO